กล่องเปิดได้ตามปกติแล้ว
เออเมื่อวานเมื่อวานเปิดหลุดเอาหลุดเอา
ไปดูดิตาตั้ม
ตาตั้มตาตั้มตีตีมาหน่อย ตาตั้มตีมา
ตาตั้มตีนี่นี่ตีเด็กคนเนี้ย
สองได้นะสองหนึ่ง
ตาตั้มตีมา
นะให้หมดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราพักก่อนได้ใจเย็นดิโอ้โหรีบ
ตีอ่ะไอ้ไอ้หนุ่มไปลุยกัน
มา
ตะนนขอขอปืนห้าสิบหน่อยดิ
ไม่ได้เอ็งรอเก็บเซตมันอ่ะแล้วพี่ยิงให้
โอเค ตะนนมาดักข้างหน้านะ
โอ้ยกับแตกแล้วกับแตกแล้วทำดีทำดีแอบไว้แอบไว้ ตอนนี้ใจมันเริ่มฝ่อแล้ว ใจมันเริ่มฝ่อแล้ว
ตะนนดักดิ
ดีไปแล้วดีไปแล้ว
พาลูกน้องมาโคตรเยอะ
มันทำอะไรไม่ได้แล้วมันทำอะไรเราไม่ได้แล้ว
อยากมันกระดันมา
เออไง
ผมพวกเยอะนี่ผมพวกเยอะนี่เอาเรื่องให้เราเนี่ย
ยิงตัวห้าสิบก่อนนะเว้ย ทุกคนเล็งตัวห้าสิบก่อนเลย
ตะนนตะนนลงลง ตะนนลงก่อนเชื่อผม ลงลงลงก่อน
พวกไม่ลงเราลงได้ไง โถแต่ตั้มแกลงไปทำไมแกไม่ลงแกไม่ตายหรอก <laughs> แต่ตั้มถ้าแกไม่ลงแกไม่ตายหรอกเนี่ย
ถ้าลืมถ้าลืมเอายามา
มึงใส่กูเป็นกระสอบทรายเลย
ชิบหาย
กดหัวทุ่งเมตรนะครับคืออะไรหรอ
ข้าไม่ได้เอายาเข้าไปเมื่อกี้ลืมไม่ได้เอายาเข้าไปด้วยลืมยา
ไอ้นนท์ ไอ้นนท์แจกของตอนไหน
ไม่ได้แจกครับ
อ๋อ
แต่ยิงคิวอ่ะได้ของแต่ยังไม่ได้ทำรูปให้เดี๋ยวคืนนี้จะทำรูปให้เสร็จ ยี่สิบคิวก็จะได้กล่องแล้ว
เปิดกล่องแม่งก่อนเนี่ยไอ้กล่อง
ตะนนเข้าเข้าเข้า
โอ้ยแต่ตั้มช้า
ใจเย็นนี่กำลังเปิดกล่องอยู่อยากอยากได้ปืน
ตัวผมก็อยากได้ปืนผมไม่มีปืนเล่นเนี่ยผมใส่ตัวหัวไอ้บูรูโตเนี่ย
เร็วๆดิตาตั้ม
เล่นปืนโง่ๆเนี่ย
ใจเย็นดิโอ้โหรีบร้อนใจเย็นใจเย็นกำลังกด
แล้วแล้วเซตนี่เมื่อวานเอาไปอะที่เติมไปอะ
ก็แค่อยากรู้เปิดกูจะได้อะไรแค่นั้นแหละ
มันมีแค่สามชิ้นนะมันได้เหมือนกันล่ะ
สามชิ้นได้เหมือนกันบอกเลยออกมาแม่งกูหมดไปหมดไปสามสิบกล่องกันได้แต่เนี่ย ได้แต่หัวตัวปืนไม่มีครับผม
ปืนมีมันลงมันได้ยาก
โอ้โหที่หายแล้วอะไรโอเครู้เรื่องไป
อ่ะมันจะได้นี่ไงมันจะได้แบบแรงไงแรง
ไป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 ไม่ไม่กูไม่
เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวนี้จัดไปก่อนโอ้โหใจร้อนเกิน
ใจร้อนดิผมอยากหิวผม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 หิวเซตอยากเซต
เดี๋ยวรอสักครู่
ฮิวฮิวฮิว
เดี๋ยวลองให้ผมได้ปืนเก้าเก้าก่อน
ตาตั้มว่าช้าจริง
เดี๋ยวจะรู้กัน
อ้าวมาแล้วมา
ไปดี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  ไม่ไหวละคอยดูพวกมันจะโรย
ไปเลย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 
คอยดูพวกมันจะโรยนะ โรยพริกโรยเกลือ
บวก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 เข้าไปเลยขึ้นไปเลยดิ
เอาตอนนนไม่มา
อ้าวแอนนนท์โกงเนาะ
โกงอะไรวะ
ทำไมแอนนนท์หายตัวเมื่อกี้
ไม่ได้หาย
ตอนนนลงก่อนตอนนน
มึงเปิดไฟฉายไงมึงมองไม่เห็นเอง
อ๋ออ๋อลืมลืมลืม
ไอ้เหี้ยยิงไม่ตาย โอ้โห
อย่าไปวันวิ่งออกมาบวกเลย
ตัวละตั้มไม่ดีเลือดเหรอ
ไม่มี
แกไม่ได้ซื้อพรีเมียมไงแกไปกดซื้อพรีเมียมไป
อ้าวแล้วอ้าวไม่บอกโอ้หลอกแล้วทำไมอยู่โอ้เจอแอดมินหลอกครับผม
ผมผมโดนสองหนึ่งมาช่วยหน่อยสิ
เดี๋ยวกำลังไปเราไปซื้อพรีเมียมกันจะได้มีเรื่องของบ้าง
เนี่ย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 ผมจะตาย
อย่าตันยาอย่าลือ แตกสองแล้วลุมมันเลย เออเก็บไปหมดเก็บหมด
ห้าร้อยสัตว์ห้าร้อยสัตว์
<laughs>
กินแล้วแค้นเลย
มามามา
ไปไปไป
ผมได้
เฮ้ยเอ้เอ้เฮ้ยตอนนตี้ตีข้าวตีข้าวเด้อ
ไอ้สัตว์ยัดตื้อดื้อ
ใครหัวตีตีน้อย
จ้า
ตะนนเป็นหัว
ตอนนตีน้อย
ไม่เอาเลขห้าไม่เอา
โอ้เลขห้าออฟเลยนะตะนน
ไม่ใช่
เอ้ยไอ้กัสไอ้กัสไอ้กัสมันโนก็อดโนวัน กัสมันเล่นโคตรถึกอะตะนน ต้องให้ไอ้กัสทำเกมแล้ว
โอ้ไม่มีดีเลอร์ก็งั้นงั้นแหละมันจุกไม่ได้ไง
นนทำเกมทำนนทำเกมที่ห้าเนี่ยตอนนนเร็วๆหน่อย ไอ้โดนตอนนทำเกมรีวิวเฮ้ย
เช้าสงสารหรอกเอาของเอาไปแจกให้แต่ของพวกมึงที่ยิงมาล่ะ ยิงให้กัดแม่ง
คอยดูนะเฮียกัสโคตรถึก
อยู่ไหนวะ
เก็บสิได้เก็บมายัง
หัวตัวนะ
ออกมาดิกัดออกมาดิ
เก้าครับ
ใจถึงออกมา
ตัวเก่าๆครับเกมเก่าๆ
ไอเฮีย ไอเฮียออฟไก่เฮียกัสมาแล้วตะนน
บอกเลยเซิร์ฟมันเดียวถล่มได้แล้ว
ไม่มีดาวด้วย
พูดเลยนะพูดเลย
พวกมันโนก็โนวันนะพวกมันเล่นเล่นโคตรถึกอะดูดีดูดีกดกดกดทุกเม็ดอะ
มึงใส่กูเป็นกระสอบทรายเลย
จ่วยเอ้ย